ไม่ตะปบไม่กางเล็บนะลูก นะคะ ไม่ตะปบลูกไม่เอา ไม่เอาไม่ตะปบ ไม่เอาไม่ตะปบนะ ไม่เอานะ ไม่งับนะ ปล่อยก่อน ไม่ทำนะ นอนเฉยๆนอน นอนหงายจิ นอนหงาย ให้เกาพุง มา นอนหงายก่อน หงายก่อนเร็ว มา นอนหงาย นอนหงายก่อน จู้ เสือ อ้าวไม่ตะปบมาชี เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวตีเลย เดี๋ยวตีเลย นอนซะ นอนเลย นอน หลับไปเลย
เอ้ยอย่ากัดมันนะกัดไม่ได้นะลูกนะ
หลับไปเลย
แม่มันแย่งลูกกิน
ว่าไงจ๊ะ ตาเจ็บเหรอจ๊ะ ซนเหรอจ๊ะ